สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เจอกันกับคุณครูอ้อมนะคะ กับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงแรกนะคะของการเรียนออนไลน์นะคะ ระดับประถมศึกษาป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ วันนี้เรื่องที่นักเรียนนะคะ จะได้เรียนก็คือเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์เราจะใช้เล่มเดิมนะคะ เรื่องการสถาปนาอาณาจักรไทยนะคะ ซึ่งวันนี้การการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้า สามสิบหก นะคะ เนื้อหาจะอยู่ในหนังสือหน้า สามสิบหก และหน้า สามสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูผังการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ผังการเรียนรู้ อ่าเรื่องแรกนะคะก็คือการสถาปนาอาณาจักรไทยนี่คือชื่อหัวข้อนะคะ และก็จะมี สาระการเรียนรู้อีกสี่หัวข้อก็คือหนึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ซึ่งครูกำลังเปิดหน้าจออยู่ในขณะนี้นะคะ สองพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสี่ สมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ สำหรับพระราชประวัติ ของบุคคลสำคัญคนแรกที่เกี่ยวข้องกับการสถาปนาอาณาจักรไทยของเรานะคะ ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ นักเรียนดูหนังสือประกอบในหน้า สามสิบเจ็ด ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ก่อนจะมีการสถาปนา ก่อนจะมีการสถาปนานะคะ อาณาจักรสุโขทัยในราวพศหนึ่งเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนั้น สุโขทัยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะคะ โดยพ่อขุนศรี เป็นเจ้าเมืองปกครอง แต่หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้วนะคะ หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว ขอมสบาดโขนลำพงได้นำกำลังยึดกรุงสุโขทัยนะคะ ต่อมาผู้นำคนไทยคือพ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช ได้ร่วมมือกันขับไล่ขอมจากดินแดนของคนไทยได้สำเร็จ อ่า การสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยมีพ่อขุนบางกลางหาวเป็นปฐมกษัตริย์ ปกครองกรุงสุโขทัยและทรงมีพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ประวัติโดยคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปชมวิดีโอประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์แบบฉบับสมบูรณ์นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ภาระงานของนักเรียนวันนี้ คุณครูยังไม่มีการบ้านนะคะสำหรับชั่วโมงแรกแต่ขอให้นักเรียนดูคลิปและอ่านประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่จบวิดีโอคลิปของคุณครูแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องประวัติบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยมาฝาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นบุคคลใด ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆรู้ไหมคะ ว่าสมัยสุโขทัยนั้นมีบุคคลสำคัญหลายพระองค์ ในจำนวนนี้ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทย ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายประการที่สร้างสรรค์ความเจริญให้กับอาณาจักรสุโขทัยและชาติไทย ประวัติและผลงานของแต่ละพระองค์มีดังนี้ เริ่มจาก พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว พระองค์ทรงร่วมกับพระสหายพ่อขุนผาเมือง ต่อสู้ขับไล่พวกขอมที่ยึดเมืองสุโขทัยเป็นผลสำเร็จ และตั้งเมืองสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนบางกลางหาวทรงได้รับการสถาปนาจากพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ทรงมีพระมเหสีพระนามว่านางเสือง มีพระราชโอรสซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับต่อมา คือพ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์สรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก่อตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ทรงรวบรวมผู้คนยึดอำนาจจากขอมเป็นผลสำเร็จ และทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานี ทำให้คนไทยมีอิสรภาพโดยไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจขอมต่อไป พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่น ในระยะเริ่มแรกของการก่อตั้ง สุโขทัยมีอาณาเขตไม่กว้างขวางนัก บรรดาหัวเมืองต่างๆ ยังคงตั้งตัวอิสระไม่ขึ้นต่อกัน พระองค์จึงปราบปรามรวบรวมเมืองต่างๆ ทั้งใกล้และไกล ให้เป็นอาณาจักรเดียวกัน และเป็นการขยายอาณาเขต ศึกที่สำคัญในสมัยนั้นได้แก่ การรบกับขุนสามชน เจ้าเมืองฉอด กล่าวคือ ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด ยกทัพมาตีเมืองตาก ทำให้พระองค์และพระราชโอรส ยกกองทัพขึ้นไปปราบจนได้ชัยชนะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องประวัติและผลงานของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันแล้ว ต่อไปเรามาดูประวัติและผลงานของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช